ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey สุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางนะครับ ในชีวิตนี้ทุกคนเคยคิดไหมครับว่า จะได้มีโอกาสที่จะได้นอนกางเต็นท์บนตึกใจกลางเมืองกรุง ได้มีโอกาสกระทบไหล่กับเหล่า Influencer ที่เราชื่นชอบแบบใกล้ชิด ซึ่งพวกเราดันชอบในสิ่งเดียวกัน ได้เมาส์มอยสนุกสนานท่ามกลางปาร์ตี้ที่อยู่บนยอดตึกใจกลางเมือง เราไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสแบบนี้อีกไหม และยังไงเราก็ไม่พลาดโอกาสแบบนี้แน่นอนครับ มาเกาะท้ายเบาะแล้วร่วมเดินทางไปสนุกด้วยกันครับทุกคน สำหรับผมนะครับการเดินทางไกลสำคัญเสมอ และทุกครั้งที่ต้องมีการเดินทาง ผมก็ต้องนำรถเข้ามาเช็คก่อนเสมอครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะต้องเลือกร้านที่เราเชื่อใจและเต็มใจดูแลเราเช่นกันครับ ครั้งนี้ผมเลือกที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้าน Wet for You ซึ่งเป็นตัวแทนโดยตรงของน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับ ครั้งนี้ผมเลือกใช้น้ำมันเครื่อง 10W40 เพราะเหมาะมากสำหรับการเดินทางไกล นอกจากนี้แล้วทางน้าหมูเขาก็แนะนำว่าให้เช็คกรองอากาศและจุดยึดน็อตต่างๆ ด้วยเช่นกันครับ ที่สำคัญนะครับทำไมเราถึงเลือกที่นี่นะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่เปิดจนถึงดึกนะครับ เราสามารถนำรถเข้ามาเช็คหลังเลิกงานได้เลย แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางได้ทันทีครับ ต้องขอขอบคุณทางร้าน Wet for You และน้าหมูมากๆครับผม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตท.หนองบุญมากนะครับ หลังจากขี่มาอยู่ที่ประมาณ 160 โล รอบนี้รู้สึกว่ารถแฮนด์มันสั่นมากกว่าปกตินะ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะลองขี่ไปดูอีกครั้งหนึ่ง คราวที่แล้วมาถึงเนี่ย คือมันรู้สึกมันไม่ได้สั่นขนาดนี้นะครับ ไม่รู้รอบมันวิ่งขึ้นไปยังไงนะ ตอนนี้เราก็จะมีทริปกันไปที่กรุงเทพนะ จะเป็นการเข้ากรุงเทพครั้งแรกของ CT125 คันนี้ครับ น้องทองแดงนะครับปกติเราขี่เลี่ยงกรุงเทพตลอด เพราะนี้จะไปร่วมงานของทาง Cubhouse Thailand นะครับ ออกมาแล้วออกมาประมาณตี 5เกือบ6โมงนะ แล้วก็ขี่มาอากาศก็เย็นสบายเมื่อเช้ายังไม่ร้อนมาก แต่เชื่อว่าสายๆก็จะเริ่มร้อนแล้วครับ ตอนนี้ก็พักแป๊บหนึ่งเรากินข้าวกินอะไรแล้วเดี๋ยวก็ไปกันต่อครับทุกคน
ทริปนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เอาน้องทองแดง Honda CT 125 เข้ากรุงเทพนะฮะ สิ่งที่ผมกลัวไม่ใช่การขับขี่ในกรุงเทพนะครับแต่เป็นเส้นทางระหว่างทางที่ขี่เข้ากรุงเทพเนื่องจากรถเราเป็นรถน้อย พอวิ่งบนทางหลวงก็เป็นทางหลักที่จะต้องเจอกับรถใหญ่มากมายนะครับ ความเร็วที่เราใช้ในการเดินทางอยู่ที่ประมาณ 80-90 ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะขับอยู่ทางไหล่ถนนตลอดเวลานะครับด้วยความเร็วขนาดนี้ จึงต้องมีบ้างที่เราจะวิ่งอยู่เลนกลางและมีการเร่งแซงทางขวาเป็นครั้งคราวนะครับ ซึ่งความอันตรายก็คือจุดนี้แหละครับ สำหรับเจ้า CT125 นะครับในการขับขี่เช้านี้รู้สึกว่าแฮนด์รถสั่นแรงมาก รวมถึงกันล้มด้านข้างที่สั่นแรงจนถึงขั้นที่จับแก้วของโมโตวูฟของผมหักเลยนะครับทั้งๆที่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ
ขับมาได้100 โลต้องจอดพักอีกแล้วครับปวดก้น <laughs> ตอนนี้เวลา 10 โมงละ 10 โมง 11 โมงแล้วดิ ยังอยู่แถวไหนอยู่เลยเนี่ยอ๋อปากช่องไฮเวย์ปั๊มปตทนะแก้วน้ำมันหลุดเมื่อกี้โอ้โหดีไม่หล่นใส่คันหลังเพิ่งเปลี่ยนใหม่เองอะ crash bar สั่นแรงมาก ไม่รู้ทำไง
หลังออกมาจากปั๊มตรงปากช่องไฮเวย์นะครับการขับขี่ช่วงนี้คือหนักหน่วงมากครับเพราะว่าเต็มไปด้วย10ล้อเต็มไปหมดเลยฮะรวมถึงสภาพอากาศที่ร้อนระอุสุดๆครับ แต่ยังไงพวกผมก็ไม่ลืมที่จะไปเช็คอินตรงวัดพระขาวนะครับวัดเทพพิทักษ์แถวกลางดงครับเพราะเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ในครั้งนี้พวกเราโชคดีได้รับเลือกให้เข้าร่วมงาน Cubhouse Time to Tell in Town ซึ่งก็คืองานปาร์ตี้สังสรรค์ของกลุ่มคนใช้รถของทาง Cubhouse นะครับซึ่งมีดนตรีอาหารเครื่องดื่มรวมถึงไฮไลท์ก็คือการนอนกางเต็นท์บนตึก กลางกรุงเทพเพื่อชมแสงสียามค่ำคืนครับแถมที่สำคัญเราจะได้พบกับเหล่า Influencer ชื่อดังของช่อง YouTube หลายคนเลยครับผมจึงไม่พลาดที่จะไปงานนี้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะ <laughs> เป็นไงอากาศเป็นไงอากาศ จะเป็นลมใช่ไหมมันร้อนนี้นี่เดือน ธันวานะเฮ้ย ไม่ให้เกียรติอากาศหนาวเลย <laughs> ทุกคน ขี่รถตอนนี้ CT พอเจออากาศร้อนนี่หนักเลยอ่ะ <laughs> โอ้ สภาพอากาศวันนี้ ร้อนเหลือเกิน พี่น้องเอ๋ย
หลังจากที่เราพักอยู่ในอเมซอนประมาณเกือบชั่วโมงนะครับด้วยความที่มันร้อนนะครับเราก็เดินทางกันต่อเข้ากรุงเทพซึ่งหลังจากนี้นะครับคือรถเยอะมากและเราก็วิ่งร่วมกับเขาด้วยในทางจากสระบุรีเข้ากรุงเทพนะครับซึ่งเป็นความเสียวพอสมควรเลยครับ แถมที่สำคัญนอกจากรถจะเยอะแล้วนะครับอากาศก็ร้อนสุดๆเลยครับตอนนั้นจำได้เลยคือเวียนหัวสุดๆเลยครับ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆจนเข้าในตัวกรุงเทพนะครับซึ่งเอาตรงๆแถวนี้รู้สึกการขับขี่ง่ายกว่าตอนทางก่อนเข้ากรุงเทพอีกครับ สถานที่จัดงานครับจะอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับที่ JJ Mall เราก็เปิด GPS ขี่ตามทางไปเรื่อยๆนะนี่เป็นการมาครั้งแรกของผมเช่นกันครับ
ที่มาโชว์รถป่ะ
ใช่ใช่
แอมมสองแอม เนี่ยคันนี้ขึ้นไปโชว์รถให้เขาขึ้นไปเลย ตรงมาเลยพี่แล้วขึ้น เนี่ยตรงมาเลยแล้วเลี้ยวขวาขึ้นตึกมันจะมีทางขึ้นตึกขับขึ้นมาชั้น6เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับที่ลงทะเบียนที่ นี่ฮะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่จัดงานแล้วนะแต่เขาเปิดลงทะเบียนน่าจะประมาณ ตอนค่ำๆนะครับ แล้วก็ เราก็มาเจอน้องปาล์มอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรามาเจอกันได้ไงที่นี่
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ CT 125 ของน้องปาล์มช่องอรองนะครับพรุ่งนี้เขาจะไปขึ้นเขากระโจมนะฮะโคตรลุยผู้หญิงคนนี้ <laughs> ส่วนของเราก็ตอนนี้เก็บของก่อนเดี๋ยวเอารถไปจอดเพราะว่าเขาเปิดให้ลงทะเบียนตั้งชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวคงไปเดินดูตลาดอยู่ข้างล่างแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวขึ้นมาดูงานว่าเป็นยังไงกันนะทุกคน ลองดู
อย่างงานวันนี้เขาก็จะมีแบบให้นอนเต็นท์ด้วยนะคะ นี่ ก็คือนอนบนดาดฟ้า แต่กลางคืนเขาจะมีประดับไฟเดี๋ยวเราลองมาดูตอนกลางคืนอีกทีว่ามันจะสวยยังไง แต่คือตอนนี้ประมาณ3 โมงก็มีลมอยู่ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ เราระหว่างรอการลงทะเบียนเนาะเราก็ต้องมาหาของกินก่อน ก็หาที่ JJ Mall นั่นแหละ เพราะว่าจะบอกว่าอากาศร้อนสุดๆ แต่ในนี้อยู่แอร์เย็น ไปเราไปหาอะไรกิน
อะไรไม่ออกเราคิดอะไรไม่ออกไปเซเว่น
อันนี้เราก็เข้ามาในร้านราเมงเนาะแถวแถว JJ Mall เนาะเดี๋ยวเราลองอาหารมาก่อนเดี๋ยวดูซิว่าเป็นไง
นี่ทุกคนราเมงมาละ หิวจัดบอกจะถ่ายไม่ถ่าย อันนี้25 บาทด้วยแค่นี้สองคำหมด นี่ 99มันก๋วยเตี๋ยวเรืออารมณ์นั้นเลย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ทุกคนเรามาจตุจักรนะเรามาร้านเทพสิริครับนะครับนี่ฮะจะ ยุนฮาโดเคนอู้เรื่องชื่อนะครับ นี่ฮะของขายจะเป็นพวกอย่างนี้นะ ซื้อได้ที่ไหนครับถ้าออนไลน์ครับ
ซื้อได้หัวใจครับ
ซื้อได้ด้วยหัวใจครับให้ฟรีครับถ้าสมมติลูกค้าเขาอยากได้แบบออนไลน์สั่งได้ที่ไหนฮะ
ถ้าเป็นคนสวยเอาเบอร์ไปเลยดีกว่า
เอาเบอร์ไปเลยครับอีกแล้วครับสรุปก็ไม่ขายนะทุกคน โอเคครับถึงตอนนี้ถึงเวลาที่เราได้มาลงทะเบียนแล้วนะฮะหลังจากที่ไปเดินเตร็ดเตร่มาก็ลงทะเบียนจาก มีไหมชื่อเดี๋ยวไม่มีนี่เขินนะ
<laughs>
ค่ะเป็นลงทะเบียนแบบค้างคืนหรือแค่ค้างคืน
ค้างคืนค่ะ
เฮ้ย
ถ้าค้างคืนมามีรายชื่อตรงนี้ไหมคะมีชื่อ
มีชั่วคราวปะ ก็ตรงนี้ก็จะมีการลงทะเบียนนะแล้วก็มีไปนอนตรงนู้นนะตรงที่เขากางเต็นท์ซึ่งเราไปจองมาแล้วแอบไปจองมาเรียบร้อย นะครับยังไม่รู้เลยในงานมีอะไร เนี่ยน้องปาล์มไปกินอะไรมาหรือยังครับ
ไปซื้อน้ำซื้ออะไรมาเยอะเลยค่ะ
อ๋อมันตุนไว้เหรอ
นี่เลือกทำเลได้แล้วนะ
ตรงไหนอะนี่เลือกตรงนู้น
ไม่รู้เนี่ยเขาให้เอารถไปจอดใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอจอด
เอาไปเข้าข้างในดีกว่า
เอาเข้าได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่นู่นแหละ คณะบ้าแคมมาลุยละแล้วเนี่ยมันสตาร์ทรถไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวไปจอดนู่น เอ้ย ระวังรถมันแรงระวังยกล้อ นี่ครับตรงนี้เราก็จะมีรถของทุกคนนะมาคนดูมีแต่รถสวยๆนี่แดกตัวขวาสุดแดกทามิยา นะฮะมังกี้นี่แดกทามิยาสีแม่งโคตรได้อะ มันน่าจะออกเป็นตัวธรรมดาสีนี้นะ สวยนี่ CT สีเหลืองตัวล่าสุด เนี่ยรถแต่ละคันทุกคนดู สวยเนาะ CT มันแต่งสวยจริงเอ้ยมีตะแกรงด้วยคิทาโกะอ๋อใส่เข้ากับชิวไม่เคยเห็นเลยอย่างนี้ แปลกดีแปลกดี นี่ฮะนี่ C125 ก็มา มังกี้ฮอตวิวแด็ก โอ CT คันนี้สวยยังหูโคมว่ะท่อเป็นแบบโคม อันนี้สวยอันนี้สวยได้เลย นี่มีลูฟี่คาบเหมือนเราของเรามีเวนอมนี้เขามีลูฟี่ โอ้คันนี้สวยเดี๋ยวต้องมาส่องเดี๋ยวต้องมาส่อง คันนี้โคตรสวยเลย นี่ฮะ ส่วนรถเราก็มาจอดนี่นะฮะ เอามาเทียบเขาหน่อยสวยเท่าเขาปะเนี่ย เอามาจอดเนี่ยฮะ นี่มีพิซซ่าด้วยคันนี้ เอาละทุกคนเราได้ที่ปักเต็นท์เราละไม่ใช่ที่ปักเต็นท์เขาปักให้แต่เรามาจองก่อน นี่ฮะอยู่ข้างหน้าเลย แล้วทุกคนดูนะตรงนี้มามองมาทางนี้ วิวยอดตึกณมหานครกทมจตุจักร
อันนี้มันน่าจะสวนนี่นะสวนจตุจักร
สวนจตุจักรเนี่ย
เนี่ย
รถไฟฟ้าแถวนู่นตึก เนี่ยบรรยากาศ JJ Mall อยู่ชั้นดาดฟ้านะ โอกาสนี้หาได้ยากอยู่
ชวนหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคนที่เราบอกว่าเฮ้ย
ครับเมื่อกี้ออกหน้ากล้องครับฮะ
โอ้หน้าน่าจะเฮี้ยมาก
ไม่เฮี้ยหรอกนะเอ้ยไม่ใช่อันน่าโอเคเราอยู่
<laughs> ไม่ใช่อุ้ยหน้าก็บาน
ดี ดีนะได้จิบ
แต่งหน้าก็ไม่ได้แต่ง
โอเคครับทุกคน time to tell in town ได้เวลาเดินลอดอุโมงค์ทางออกบุ้ย อุโมงค์ที่จะไปงานนะมันน่าจะเดินได้ทางเดียวเปล่าไม่รู้โอเคเดี๋ยวพาไปกันครับทุกคนนี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในงานของ Time to Tell in Town นะครับจัดโดย
ใช่
Cubhouse นะครับ
อันนี้คือไส้จะไปกินไส้เราใช้ไส้
คือต รงนี้มันอยู่บนดาดฟ้าของ JJ Mall นะนี่เขาจัดแบบบรรยากาศแบบแคมปิ้งที่อยู่บนตึกผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
น้ำมันขึ้นมา
ก็ดีที่ได้มาร่วมนะ
ต่างจังหวัดถือว่าแบบนี้ถือว่าดีแล้ว
เขาบอกมีแจกรางวัลด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าวันนี้ได้อะไรหวยไม่ถูกไม่เป็นไรได้ของรางวัลกลับบ้านก็คือยิ่งดีนะ
ถือว่าไฟเสถียรแล้ว แล้วก็จริงใช้ขวดเหล้ามันติด
มันจะมีแบบปาร์ตี้มีบาร์บีคิวมีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของบอยไตรด้วยนะเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ
พอต เก็บ เชียงใหม่เยอะบอกก่อน เชียงใหม่วิ่งผ่านพ้นไปลอยกระทงก็มี
ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอเข้าไปดูเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศงานให้ทุกคนดูนะคน
น้ำมันเดียวกันนะครับตะเกียงใช่ไหมครับ
บอกว่ามันเป็น ประสบการณ์ใหม่สำหรับกลุ่ม Cubhouse ด้วยกันนะครับ
ข้าพเจ้าจะบูชาแสงแห่งดวงจันทร์ข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาครับเชิญครับเอครับ
นี่นะครับในงานนี้ก็จะมีการโชว์รถมอไซค์ CT 125 นะครับเป็นรถที่ ลุยได้จริงมันรถที่อึดมากแถมประหยัดน้ำมันด้วยพังยากมากพูดเลยแต่อย่าเทียบกับเวฟนะครับยังคงย้ำเหมือนเดิมนะฮะ
สองเชิญครับ โอเคครับเอขอยืนตำแหน่งนี้ครับ โอเค 45ครับผม
ในงานก็จะมีการโชว์เรือ
โอเค ลอง test จุดหน่อยนะฮะโอเคได้ไหมครับพร้อม
นี่นะเรือที่วางขายด้วยนะทุกคน
โอเคครับถ้าพร้อมแล้ว
ลองปรึกษา
ทิลลี่นะครับ1960นะครับได้จูนติดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ในงานเราก็จะมีการนี้ฮะ
แล้ววันนี้ค่ำคืนพิเศษค่ำคืนนี้พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ
ใช้บัตรสามารถแลกอาหารมีบาร์บีคิวด้วยนี่ฮะโอ้ น่ากินมากอยู่ในกล่องนะ
วันนี้เรื่องราวของสิ่งที่ต้องบอกว่า special จริง
ทุกคนแล้วก็ นี่ฮะทุกคน นี่จะมีบัตรให้อย่างงี้นะมีสิงห์มีน้ำดื่มสิงห์เฮ้ย
อย่าลืมนะ เราจะต้องมาฟังเสียงแห่งความสุข นี่
อ๋อจะได้นั่งด้วยกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โนแพลนไบค์เกอร์ นะครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วครับ
มาสาย
ที่กทมนะฮะ
มาสายเช่นเคย
ครับผมเป็นเรื่องปกติฮะ แล้วเนี่ยพี่เหลือบัตรไอโซดาเลมอนให้คิวด้วยเนี่ย เราแลกกันโคตรคุ้มอ่ะ เลมอนโซดา1อันต่อเบียร์4โอ้ยคุ้ม
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะ 2-3 ช่อง
ออกนั้น
มา
อยากไปแต่ว่าเมื่อก่อน
ถ้านั้นวิ่งดำก็เพอร์ซนาโอเค
ถ้าจูนใจจูนจิตจูนจะตอบด้วยคำว่าพิษภัยของคำว่า
ไม่ช่วยกันร้องเลยนะเนี่ย ตอนนี้นะครับบรรยากาศก็ดีนะไม่ได้ร้อนมากจังหวะนี้เพราะมันอยู่ชั้นบน นี่นะครับทุกคน ลานกลางเต็นท์เนี่ยครับเราบังคับน้องเขาติดสติ๊กเกอร์ครับเมื่อกี้คือถ้าน้องไม่ติดเราจะไม่ให้น้องเขานอนนะฮะ
ป้ามาเอาน้ำแข็งกับน้ำได้นะ
เนี่ยนะครับผม
เมื่อกี้ไปเอามา
นี่
เธออยากกินน้ำแข็ง
น้องติดอย่างโหด
น้ำแข็ง
โอเคฮะแล้วก็นี่ฮะคิวทูไทยไบเกอร์ทูไทยไบเกอร์ทุย โนแพนไบเกอร์นี่ฮะเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนอนกันละไม่เตรียมตัวดิยังไม่อาบน้ำเลยจะเที่ยงคืนละ นะครับตอนนี้อยู่ใน กลางกรุงเลยฮะที่จตุจักรนะครับผม โอเคฮะคืนนี้พักผ่อนกันนะครับผม สวัสดีเช้าวันที่2ของการเดินทางเมื่อคืนเรานอนกันที่ตรงเต็นท์นี่นะครับอากาศร้อนมากมีแต่ดีเขามีพัดลมให้นะครับแล้วก็ข้างหลังนี้เมื่อกี้เขามีงานวิ่ง นี่ปล่อยตัวแล้ว ว่าจะไปวิ่งกับเขาอยู่แล้วเนี่ยดูของ ตากกันก็เช้านี้เขาจะมีกาแฟกับอะไรให้อยู่นะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันก่อนเราก็ต้องเตรียมเก็บของนิดนึงเพราะว่าพระอาทิตย์มันเริ่มมาละ เนี่ยแสงมันเริ่มมาละกลัวมันจะร้อนนะครับตอนนี้เป็นไงฮะอากาศ
เฮ้ยลมเย็นอยู่ครับ
เย็นเนี่ยเพิ่งมาเย็นตอนนี้ฮะเมื่อคืนร้อนฮะ
ไม่มีลมเลยเมื่อวาน
นี่เพิ่งมามีตอนนี้
มีตอนนี้ต้องตื่นแล้ว
ต้องตื่นแล้วดีมากเลยแล้วนอนต่อดีกว่าเย็นนี้ เพิ่งมาเย็นนะทุกคนเมื่อคืนนี้ได้เลยเนี่ย <laughs> ร้อนชิบเป่ง ก็จะมีกาแฟตอนเช้าให้นะโอ้ครัวซองด้วยน่ากินเลย บรรยากาศ นั่งกันชิวๆ
มากอะ
ตอนนี้บาริสต้าปาล์มก็จะมาลองชิมกาแฟนะฮะ
ถ่ายเยอะก็ได้นะคะ
เป็นไงครับปาล์มเมื่อคืน
หลับไม่รู้เรื่องพี่ยังคุยกันอยู่เลยไม่รู้หลับ
สบายนะ <laughs> จริงเหรออ๋อเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยก็เช้านี้ก็จะมีพวกกาแฟพวกอะไรนะคือครัวซองอ่ะน่ากินมากอันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
ชัดดาวน์ อันนี้ยังไม่สุก
อ๋อ
อ๋อด้านนี้สุกรอ
<laughs> ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นครัวซองที่อันนี้ยังไม่สุกนี่เอามากดแบบนี้ทุกคน
แล้วลาเต้เป็นนมสดเหรอพี่
นี่ฮะอาหารเช้าเป็นไงครับ น่ากินปะ กินอาหารเช้านะฮะตอนนี้เป็นอาหารที่เหมาะกับการอันนี้ฮะออกกำลังกาย ยามเช้า
ไม่นะพี่ผมว่ามันก็หวานอยู่นะ
<laughs> มันอร่อยดีนะ
ไม่ healthy อะไรเบคอนเลย
มันเป็นครัวซองมันเลยอร่อย
มันเป็นคอปเปอร์
คอปเปอร์
คอฟเฟิล
นี่ครับ biker สาวเรา สตาร์ทติดแล้วฮะ <laughs> เรามีความมั่นใจสูง
ยังวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจ วันนี้รู้สึกจะไปหลับกลางทางไม่น่าขี่ไปหลับไปไม่น่า
ไอตรงทางขึ้นไม่หลับหรอ
ขึ้นเขาไม่น่ากลัว
ไอตอนขี่ไปนี่แหละ
ก่อนจะถึงนั่นแหละ
ไปแล้วน้องปาล์มเราไปลุยต่อรอดูคลิปเขาได้นะทุกคน เหนื่อยไหมดูหน้าแบบว่าเหมือนแบบ เนี่ยจะแย่แล้วอะเนี่ยรถเตรียม
ผมที่ไปสองรอบ
โนแพน
นี่มีคนอะไรถ่ายรูป
หลังจากแยกจากทุกคนแล้วนะครับพวกเราก็มีภารกิจอีกอันหนึ่งคือต้องไปเสริมของแต่งให้กับน้องทองแดงอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งขอแยกเป็นอีกหนึ่งคลิปเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับยังไงทุกคนรอติดตามดูกันได้นะครับ คลิปนี้สำหรับผมแล้วเป็นทริปที่สนุกเกินความคาดหมายแม้จะขี่มาด้วยระยะทางไกลกว่า 450 โลซ้อน 2 แบกของในอากาศที่ร้อนมากๆแต่เมื่อมาแล้วได้พบกับเพื่อนๆที่ชอบในสิ่งที่เหมือนกันได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยน และได้เจอเพื่อนใหม่ๆมันทำให้จิตใจรู้สึกอบอุ่นแบบแปลกๆมากๆเลยครับ การได้เมาส์มอยแบบไม่ต้องมีสถานะทางโซเชียลใดๆกับเหล่า Influencer หลายๆคนมันช่างสนุกมากจริงๆและที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณ Cubhouse และบริษัทไทยฮอนด้านะครับที่รังสรรค์งานนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราได้มาพบกัน และกว่าผมจะเสร็จการติดตั้งของแต่งก็บ่ายกว่าแล้วและต้องขี่กลับบ้านอีก450โลก็ไม่ได้เลวร้ายนักสำหรับทริปนี้ครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและออกเดินทางกันครับ เพราะสุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางครับ สวัสดีครับ